โอเคครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาเวฟ Racing นะครับผมทุกคนอันนี้ก็คือหลังจากที่โอ้หายไปโคตรนานนะเพื่อนๆก็แบบคือเราไม่มีเวลาว่างมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาทำนี่รถเวฟร้อยแม่ของเรานะครับทุกคนก็คือเราจะทำเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะมารับชมกันว่าในคลิปนี้เราจะทำอะไรกับเวฟร้อยของเราบ้างนะครับก็คือที่เราหายไปก็ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนก็คือแบบติดเรียนติดสอบนะครับที่วิทยาลัยนะครับก็คืองานอยู่บ้านก็เยอะด้วยนะครับแล้วก็งานอะไรก็หลายอย่างด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาลงคลิปอะไรมากมายนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปและเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเวฟร้อยแม่กันว่า เราจะทำอะไรนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลยมา เดินมาเดินมา นี่ครับก็จะเป็นเวฟร้อยคันเก่าของเรานะครับที่เราเคยแต่งไปแต่ก่อนนะครับทุกคนใกล้บอสถอยไปอีก ครับก็คือแบบมันลูกรวมมันทุกคนมันลูกรวมแล้วก็วาล์วรั่วด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นฝาเดิมๆเลยนะครับนี่มาดูใกล้มาดูใกล้ นี่อันนี้ก็เป็นฝานั่นแหละครับทุกคนไม่รู้ว่าวาล์วรั่วอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่เช็คนะครับก็คืออันนี้ผมได้ถอดออกมานะครับทุกคนเพราะว่าลูกมันรวมไงแล้วก็คือเอาง่ายๆทุกคนรถมันไม่มีกำลังอัดนะครับไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวะมันไม่มีแรงนะทุกคนนั่นแหละผมก็เลยว่าจะฟิตลูกใหม่นะครับเอาง่ายนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับนี่จะเป็นปลอกเดิมๆเลยนะครับเอ้าทำไมกูไม่ถอดไปกินวะ
รถใส่เสื้อได้เลยเหรอ
นี่นะครับผม อีหยังเสื้อรถแหม่ว่ารู้จักตี เนี่ยนี่ก็จะเป็นปลอกเดิมๆเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นลูกเดิมนะครับซึ่งวันนี้เราจะฟิตใหม่นะครับก็คือแบบ นั่นแหละเราจะเอา เสื้อลูกไปคว้านนะครับวันนี้ก็จะไปลงกลึงด้วยนะครับวันนี้ก็สายและตื่นสายมากนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า รถมันจะได้ทำอะไรอีกไหมนะครับก็คือน่าจะมีประมาณนี้นะก็คือเอาง่ายๆคลิปนี้เราจะมาฟิตเวฟร้อยลูกฟิตลูกเวฟร้อยใหม่นะทุกคนเราก็จะปลุกแบบตำนานไงแต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำลูกอะไรนะ ก็น่าจะเป็นแบบลูกเดิมขยายไซส์เฉยๆแหละทุกคนไม่อยากทำใหญ่นะเพราะว่าอันนี้เอาไปให้พ่อแม่ขับไปทำงานเฉยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งแคมที่เราติดรถมาตั้งแต่ตอนแรกที่เราแต่งนะครับก็จะเป็น แคมแต่งนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น เขาเรียกอะไรวะแคม MN8 อะไรประมาณนั้นนะครับที่ผมใส่แต่ก่อนขี่ได้นะแรงนะแต่ก่อนแต่ว่าทุกวันนี้มันก็ลูกหลวมไงทุกคนนั่นแหละมันก็เลยไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับท่อก็เป็นท่อเดิมด้วยรถใช้งานด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นแคมเลยแคมตัวนี้เลยที่ผมใช้ก็จะใส่ตัวนี้กลับคืนนะครับไม่ใส่แคมเดิมนะไม่แรงหรอกทุกคนนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่ามันมีอะไรเสียหายไหมทุกคน นี่ ไปไปไปเบิดไปอยู่แล้วไปไป นี่นะครับก็ ปอกมันก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคนมันก็ใสๆเลยนี่นะครับ ขนาดแบบโอ้โหขี่มาแบบโคตรนานเพื่อนๆตั้งแต่หลายปีแล้วนะประมาณ 2-3 ปีได้ทุกคนแล้วเราก็มาเปลี่ยนขับแดงกรีดไงนี่สภาพแดงกรีดก็ยังเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่หายไปแม่งโคตรนานนะเพื่อนๆเอาตรงๆเลย นี่ก็เหมือนเดิมครับ พูดอะไรไม่ออกอะทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิปนานไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เราจะได้ซื้อประกินฝาซื้ออะไรมาใส่ด้วยนะครับนี่สภาพเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับคือมันไม่ได้แต่งทุกคนเอาไว้ให้พ่อแม่ขับไปทำงานเฉยๆนะครับ นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละสภาพนะครับผมคาบูก็เป็นคาบูเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่า มันจะได้ทำอะไรอีกไหม ดูก้านก็ ปกตินะเอ๊ะไม่โฟกัสว่ะ ปกตินะ ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็คือโซ่ไม่รู้ว่าได้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราลำมาเยอะแล้ววันนี้จะพาไปลงกลึงกันนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปลงกลึงกันนะครับก็คือเราจะเอาเสื้อฝาไปทำนะครับไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปเช็คดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับอาจจะแค่วาล์วรั่วนะทุกคนนี่อาจจะแค่วาล์วรั่วนะไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมต้องถอดออกมาเช็คดูนะครับทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่โรงกลึงนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากโรงกลึงแล้วเราก็จะมาประกอบสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้น่าจะได้ฟังเสียงอยู่หรอกนะถ้าไม่ทันได้ฟังยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงกลึงเลยนะครับไป นั่นแหละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วครับแต่ว่าคนเยอะน่าดูเลยว่ะ เดี๋ยวต้องไปถามดูนะครับว่า มันทำได้ไหมนะครับ นี่นะครับคนอย่างเยอะเลยเดี๋ยวผมต้องเข้าไปถามดูนะครับว่า มันน่าจะได้ประมาณตอนไหนนะครับเพราะว่าผมอยากได้เสร็จวันนี้นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราเข้าไปถามดูกันนะครับว่าไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไหมนะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาไปให้ช่างดูแล้วครับก็ประมาณ800นะครับประมาณนั้นแหละทุกคนเพราะว่ามันทำหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปอยู่บ้านนะครับแล้วก็เขานั้นมาประมาณอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเอาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันนานเกินไปขี้เกียจรอนะครับ เดี๋ยวเราไปบ้านก่อนนะครับไปถ่ายคลิปเล่นกันเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่นะครับทุกคน ไปแล้วไปเจอกัน โอเคครับทุกคนก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนะครับผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับแอดไลน์ไปเลย UX2 Bet นะครับมีเกมให้เลือกเล่นมากมายหลากหลายเกมนะครับผมและที่สำคัญโบนัสแตกง่ายมากแถมยังภาพสวยเล่นง่ายด้วยนะครับและตอนนี้นะครับก็ยังมีโปรคืนยอดสมัคร 20% นะครับผมก็สำหรับใครที่ผิดหวังมาจากเว็บอื่นนะครับลองมาเล่นเว็บนี้ดูนะครับ เว็บการันตีความมั่นคงนะครับผมก็แอดไลน์ไปเลย UX2 Bet นะครับผมของแท้ต้องมีแอดนำหน้าเท่านั้นโอเคไป โอเคเพื่อนๆ ก็ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ก็คือเสร็จเมื่อวานนะครับ <coughs> แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันค่ำนะ วันนี้ก็มาต่อจากนี่แหละเมื่อวานเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่า มันดังฝานิดหน่อยวะทุกคน น่าจะเป็นเสียงโซ่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนโซ่นะครับ โซ่เหลาลิ้นนั่นแหละทุกคน นี่ประมาณนี้แหละ นี่เรียบๆเลย เดี๋ยวเหลือล้างนะครับรถด้วย เดี๋ยวผมจะล้างรถด้วย นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ฟังเสียงกันนะครับว่า ลูกเดิมมันเป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้คือลูกเก่านะ เห็นไหม อันนี้คือจะเป็น รอยมันชนวาล์วทุกคน นั่นแหละ เพราะว่าแคมมันน่าจะยกสูงเกินไปนะครับผม ก็แคมเรียบร้อยขายนะทุกคน กูบอกไปแล้วนี่หว่า นี่นะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ทุกคน นี่ทักมาเลยทักมาเลย เดี๋ยวผมจะมาให้ฟังเสียงกันนะครับ นี่ประมาณนี้ มันก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคน เพราะว่าแบบเราก็มาทำเฉยๆเนาะ แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมอะทุกคน กำลังมันไม่ค่อยมานะครับ ตอนนี้ผมน่าจะสันนิษฐานว่าอาจจะเป็น ที่คลัตช์หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันแบบว่าไม่มีกำลังส่งเครื่องไปไงทุกคนแบบว่าพอเวลาเราบิดแล้วมันรถมันไม่มาทุกคน แต่ว่าชุดหัวมันแน่นดีอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเช็คฝั่งคลัตช์อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะน่าจะได้เปลี่ยนคลัตช์นะครับผม ก็ประมาณนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยว เราจะมาให้สตาร์ทฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่ ตอนแรกนะทุกคนตอนแรกแบบว่า นิ้วเดียวกดยังลงได้เลยทุกคนจริงอันนี้ผมพูดจริงนะแต่ตอนนี้แน่นแล้วเห็นไหมนี่แน่นมากเลย โคตรฟิตเลยนะครับ เดี๋ยวมาให้ฟังเสียงกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คาบูยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้จูนเลยเดี๋ยวผมจะทำวันนี้แหละนะครับผม มาฟังกันเลย นี่เครื่องก็เงียบๆเลยนะครับ เย้โคตรเนียนอ่ะ บอกเลยโคตรเนียน แล้วก็เสียงท่อไม่เหมือนตอนแรกเลยนะครับ ตอนนี้คือแน่นมากเลย เครื่องแน่นมาก นี่ โห ดูกำลังอัด โคตรโคตรสุดนะครับ เครื่องก็อย่างเงียบๆนะ เห็นไหม เดี๋ยวเราต้องลองไปล้างคาบูแล้วก็จูนดูใหม่นะครับ มันน่าจะเดินนิ่งกว่านี้นะครับทุกคน นี่ประมาณนี้เลยเสียงเครื่องก็เงียบๆเลยนะครับ นี่ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ มันอาจจะวูบๆนิดหน่อยทุกคนเดี๋ยวผมต้องลองล้างคาบูนะครับ มันอาจจะเดินนิ่งกว่านี้นะทุกคน แล้วก็น่าจะบิดดีกว่านี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวดับไว้ก่อน โอเคทุกคนประมาณนี้เลย ลูกแบบก็คือแบบฟิตมากฟิตปังเลยทุกคนนั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรถแม่ของเราเดี๋ยวตอนนี้ก็คือ ผมจะไปล้างทำความสะอาดภายนอกภายในก่อนนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สำเร็จไปแล้วรถแม่ของเรานะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้แหละทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ อาเวฟ Racing ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้มันถึง 5,000 6,000 7,000 10,000 ไวๆนะครับ ทุกคนก็ประมาณนั้น แล้วก็ ฝากคลิปใหม่ด้วย เราจะลงคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนฝากติดตามด้วย โอเคไว้ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไป